พี่น้ำเชื่อม เข้ายัง
เข้าแล้ว
เข้าแล้วมีคนดูยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทค่ะ
พี่น้ำเชื่อมค่ะ
พี่น้ำเชื่อมนะคะ วันนี้แพทมากับพี่น้ำเชื่อมนะคะ ก็วันนี้อยากไลฟ์เองเนาะก็เลยมาถือกล้องกันเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ ในแอปฟ้าแล้วก็แอปแดงด้วยนะคะ วันนี้
ใช่ค่ะ
แพทกับพี่น้ำเชื่อมนะคะ ก็จะพามาดูรถที่มีส่วนลดเยอะๆ
ใช่ค่ะ
มีรถอะไรบ้าง
มีรถอะไรบ้างไปเราไปดูกัน
ไปดูค่ะ วันนี้เราอาจจะมืดๆครึ้มๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่า ฝนตก
อันนี้นะคะตามน้องแพทไปเลย
ฝนตกฝนตกอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่แถวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น TOYOTA CAMRY ค่ะ ปี 2018 เนาะพี่
ค่ะ เป็นยังไงมั้งคะน้องแพท
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยราคา 585,000 ลูกค้าเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะก็ถ้าราคา
โอ้โห ค่ะ
585,000 ได้ส่วนลด 30,000 ก็จะเหลือ 550,000 9 5,000 50,000 555,000 โอเค
ว้าว <laughs>
ก็ทุกคันนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ จาก Regent นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็ส่วนลดพิเศษไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดนะคะ แล้วก็มีการ warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้ รถที่นี่เรามีการรับประกันค่ะ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนอ่ะ มาดูแถวหลังดีกว่า
ไปต่อเลยค่ะ
อยากให้ดูคันนี้เดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวเราค่อยมากัน
คันนี้เพิ่งติดชุดแต่ง
ดีกว่า
คันนี้เพิ่งติดชุดแต่ง ตัวนี้เป็น SUV นะคะ เป็น CRV นั่นเองนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ตัวนี้ปี 2015 ใช่ไหมใช่นะคะ
นี่นะคะ
คันนี้ 495,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณเดือนละ 8,000
ว้าว 8,000 เองเหรอคะน้องแพทโอ้โห
8,000 กว่าบาทใช่พี่น้ำเชื่อมแล้วคืออย่างนี้ 8,000 กว่าบาทแล้วได้ SUV คันนี้มือเดียวด้วยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นไมล์แท้นะคะ รถนี่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ
อันนี้นะคะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบโฉมนี้ไม่ชอบโฉม 15 ใช่ไหมอยากได้โฉม
เรามีอีกไหมคะน้องแพท
Gen 5 ปี 2019 มีอีก 2 คันนะคะ
ป่ะ
ก็จะเป็นคันอีกโฉมหนึ่งรู้สึกว่าสีขาวอยู่ไหม ขาวไม่อยู่เดี๋ยวค่อยพาไปดู
สีขาวเราไม่อยู่เนาะ เราไปดูสีอะไรดีน้องแพท
สี
สีดำเราอยู่ไหม
ดำสีดำสีดำ
เราไปดูสีดำกันดีกว่า
นี่
สีดำ
สีดำนะคะ ใครเข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ มีคำถามอะไรบ้างไหม
ไม่มีเลย
แล้วมีคนดูไหม
<laughs> มี
อ๋
ยังไม่มีเลยค่ะ
อยัง
<laughs> วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
เอาไว้ให้ดูย้อนหลังแล้วกันเนาะ
โอเค
เฮ้ยเขาเข้าไปทำอะไรกันบ้างอะ โอเคมา อันนี้เป็น Gen 5 ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะคะน้องเจน
Gen 5 เป็น CRV นะคะ
5เนาะ
ก็เมื่อกี้เป็นปี 2015 แต่อันนี้เป็นปี 2018 เป็นปี 2018 นะคะ ลูกค้า อุ้ยราคาแค่ 735,000 มีสีขาวกับสีดำตัวท็อปขับ 4 นะคะ ตัวนี้เป็น Auto 4 นะคะ เขาเรียกว่า Gen 5 นะคะ น้องก็จะมีเป็น body ใหญ่นิดนึงนะคะ ไฟหน้าเป็น LED พร้อม Daylight นะคะ นี่ตัวล้อพัดชอบมาก
ดูไฟหน้า เป็นไงคะล้อเป็นไง
ล้อสวยมาก เป็นล้อแบบใบพัด two-tone นะ
ว้าว
ล็อกด้วยเสียใจอ่ะอยากให้ดู
แล้วไป โอ้ เขาไม่ให้เข้า
ไม่เป็นไรไม่ดูก็ได้ เดี๋ยวไปดูไอ้นี่
<laughs> ไปดูอะไรคะน้องแพท
ชุดแต่ง
อ่ะไป
นะคะ นี่รถเพิ่งติดชุดแต่งเลย นี่ให้พี่น้ำแผ่นกล้องให้ดู ดูดิ เนี่ยเห็นไหมสวยไหมสีแดง
ต้องนะคะ นี่นะคะ
เป็นไง นี่
นี่
มุมกล้องก็มา
เป็นไงคะโอ้โห
นี่นี่นี่โอ้โห แผ่นข้างแผ่นข้างแผ่นข้างไปหน่อย
สวยมาก
อ่ะแผ่นไปข้างหลังหน่อย
ไปด้านหลังเนาะ
ไปข้างหลังไปข้างหลังแผ่นนี่เห็นไหมสเกิร์ตรอบคันเลยพี่น้ำยาวไปถึงสปอยเลอร์เลย
เราไปดูด้านหลังต่อ โอเคค่ะ
นี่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 
เป็นไงคะ
เป็นไงเป็นไง
ว้าว ขอบอกว่าว้าวเลยคันนี้ ดูด้านหลัง โอ้โหกริบกริบค่ะ
โอ้โหสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ปี 2019 655,000 บาทเท่านั้นนะคะ
คันนี้ เป็นไงบ้างคะน้องแพท
ได้รับส่วนลดสูงสุด 30,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะ เรามี 2 คันเนาะ
ใช่ค่ะ เรามีสีอะไรบ้างคะน้องแพท
โอเคมีปีอันนี้ปี 20 อันนี้ปี 21 แล้วอันนี้เมื่อกี้สีขาว แล้วก็อันนี้สีดำนะคะ สีดำอันนี้ไม่แค่ประมาณ
ค่ะ
70,000 เอง ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ปะเออ ใช่นะคะ ไม่แค่ประมาณ 70,000 กว่าโล
ไม้เท่าไหร่นะคะน้องแพทอีกรอบหนึ่ง
ถือให้ไหม
อ๋อน้องออมถือให้
เขาจะได้เห็นหน้าสวย
โอเค
เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าให้ไปเรียนรู้กับน้อง เอาพวกพี่ทิ้งไว้ตรงนี้เลย
เขาบอกว่าเอาพวกพี่ทิ้งกับ พี่กับพี่แพททิ้งไว้ตรงนี้กันเลยเขาบอก
ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย เออ โอเค
ไป
ก็ FC นะคะ ตัวนี้ของเราอ่ะจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็มีชุดแต่งแต่ข้างหน้าไม่มีอ่ะ แต่มันมี
ใช่
ข้างๆกับข้างหลังอ่ะ
คันนี้ยังไม่มีชุดแต่ง
โอ้ยอันนี้มันเป็นแบบชุดแต่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขา
ทรงศูนย์น่ะ
ทรงมาแล้วไงทรงมีแล้ว
เออ แต่ว่ามีสปอยเลอร์นะลูกค้า
มีในตัว
แต่สปอยเลอร์เขาอ่ะมันเป็นแบบติดอ่ะ
มีสปอยเลอร์
มันไม่ได้มีปีกนะคะ
นิดนึง
อุ้ยแต่ก็สวยนะ ดูสิ
ๆสวย
สวยเนาะ
สวยไหม
ปี21
สวยมากคันนี้ปี
ปี 21ด้วย ราคา 645,000
145,000 บาท ใช่ค่ะไม่คันนี้ไม่แค่70,000
ไม่ 70,000 ใช่
ผมว่ารถสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ ที่นี่รถสวยๆทั้งนั้นเลย
ถัดมานะคะ เป็น CAMRY ตัวนี้เป็นโฉมหน้าปัจจุบันแต่เป็นน้ำมันนะคะ
เรามาดูก่อน
ไม่ใช่ไฮบริด
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เรามีทั้งหมด 3 คัน สีขาวนะคะ
สีขาว
ใครที่กำลังมองหาอยู่รอบที่แล้วล็อตที่แล้วไม่ทันต้องมาล็อตนี้แล้วนะคะ ล็อตที่แล้วสีดำสีน้ำตาลสีขาวเกลี้ยง
เกลี้ยงเลย
ลูกค้ามาแบบมาไม่เจอเลยนะคะรอบนี้จัดมาให้
มาแบบ
3 คันจุกๆนะคะก็ต้องรีบจัด
ใช่ค่ะ
แล้วต้องรีบจัดรีบจองนะ
รีบจอง
เพราะว่าคือตอนนี้รถที่พร้อมอ่ะ รู้สึกว่าจะมี 1 คัน มันเดี๋ยวนะ
มีตรงนั้นอีกหนึ่งคันค่ะน้องแพท
สองคัน
มี2คันตอนนี้
เอ้ยที่พร้อมแล้ว2 คัน
มีพร้อมแล้วทั้งหมด2 คันเลย
แต่กำลังเก็บงานล้างทำความสะอาดอีก 1 คันเพราะฉะนั้น
อีก 1 คัน 3 คันค่ะน้องแพทคันนู้นอีก
อันนั้นเป็นโฉมเก่าที่รีวิวไปแล้วนะคะแต่ส่วนเนี่ยโฉมใหม่ที่ใครไม่ทันล็อตที่แล้วนะล็อตนี้มาแล้ว 3คันแต่ว่าพร้
อ๋อเป็นโฉมเก่า โอเค ใช่ รถนี้มาแล้ว 3 คันจุๆพร้
อมส่งมอบพร้อมเขาเรียกอะไรพร้อมส่งมอบอ่ะ
อมส่งรถให้ด้วย
2 คัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอีกคันหนึ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่สุธี
สวัสดีอากาศยามเย็น แบบนี้ <laughs> โอเค
แบบนี้บรรยากาศอย่างนี้ ไปค่ะเราไปต่อกันคันไหนคะน้องแพท
ถัดมาก็จะเป็นรถนี่ไหมอันนี้ไหมอัน
เอาเป็นคันนี้ไหม Civic หรือว่าจะเอาเป็น BRV
นี้ลูกค้าเพิ่งสนใจอ่ะเหมือนจะจองอยู่นะเมื่อกี้อ่ะ
ใช่
โอ้ย
เรามีผู้ชายเดินมาด้วย ต่อมาแล้วเป็นอะไรคะน้องแพท
อันนี้เป็นรถ MPV
BRV
เป็น BRV นะคะ 7 ที่นั่งปี 2016 ขายเบาๆเท่าไหร่
ขายเบาๆอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ราคา 399,000 บาทซึ่งผ่อนก็จะเป็นประมาณแค่
99,000 บาท
6,000 กว่าบาทนะคะ
6,000 บาท 6,000 กว่าบาท
ก็ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ inbox เข้ามาได้เลย ตัวนี้ก็ได้รับส่วนลด 30,000 เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ชุดแต่งนะคะ ลูกค้ากาบข้างนะคะพรมปูพื้นภายในสเกิร์ตนะคะ
มีหมดเลย
มีครบหมดแล้วก็มีครอบเลนด้วย ครอบโคมเขาเรียกโคมหลังอะ่ะ มีครอบโคมนะคะ สวยกริบภายในเป็นเบาะหนัง
กริบกริบค่ะคันนี้
push start นะคะ มีจอ
โอ้โห
แอร์ราวนะคะ แอร์ราว3ตอนไม่ต้องกลัว
ด้านหลัง
ว่าจะร้อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าร้อนแน่นอน อ๋อไม่ใช่
เพราะว่าเราแน่นอน อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเพราะร้อนแน่นอน
อ่ะเรามาต่อค่ะ
ตัวนี้เป็นรีโว
เอามาต่อกับรถกระบะต่อเลย
ใช่ใช่รีโวอ่ะลูกค้ารีโวเหลือคันเดียวแล้วนะตอนนี้ นะคะและอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ได้ประมาณ
ว้าว
ไม่ถึงอาทิตย์เก็บงานแล้วพร้อมส่งมอบนะคะอันนี้มีคันเดียวด้วยนะคะใครอยากได้ใครไม่ทันล็อตที่แล้ว
ไม่ถึงอาทิตย์ พร้อมเหมือนกัน
รีบจองนะคะสำหรับรีโวแล้วกระบะก็ไม่ได้มีเยอะแล้วด้วย
ช่วงนี้
เหลือแค่ไม่กี่คันแล้ว
กระบะเรา
ฝนใช่ฝนตกไงฝนตกแล้วก็น้ำอาจจะท่วมขังนะคะ
ขายดีมาก
ก็รถที่สูงหน่อยก็จะช่วยลูกค้าได้ในระดับหนึ่งก็แนะนำนะคะรีโวขายดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ขายดีมาก
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องพูดอะไรก็ขายได้
ขายดีมาก
นะคะ ส่วนลดได้สูงสุด 30,000 นะคะ ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปน้องแพทเขาทิ้งเรากันอีก
ทิ้งกันไว้ โอเคอาซิตี้ดีกว่าซิตี้มาซิตี้
ไปเราไปต่อคันไหนคะน้องแพท
เดี๋ยวพันมีลูกค้ามาดูวันพฤหัสสำหรับซิตี้นะคะ ตัวนี้เป็น SV Plus ก็คือตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปได้อะไรบ้างได้ไฟหน้านี่ มี daylight นะคะ ไฟตัดหมอกนะ ตัวนี้เป็นสีอะไร สีเงินสีกรม
อันนี้เป็นสี
กรมไหม
แม่น้ำเงิน
แม่น้ำเงิน
น้ำเงินใช่นะ
ยังไงวะแม่น้ำเงินเหมือนแม่น้ำหนึ่งนะ
<laughs> เหมือนแม่น้ำหนึ่งเลยค่ะคล้ายๆกัน
แล้ว ล้อตัวท็อปเขาก็จะเป็นแบบ เนี่ย
ดู
จะเป็น two-tone
น้องแพทเป็นยังไงคะ
นี่
ว้าว
ล้อแม็กอลลอยเดิมแท้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ส่วน นี่ตัวท็อปนะเขาจะได้เบ้ามือตัวมือเปิดอ่ะเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะคะกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างใน
เราไปดูข้างใน
มาเลย ข้างในจะเป็นกึ่งผ้ากึ่งหนัง มันเป็นหนังแบบ กับสองชนิดอะ เนี่ย สวย โอ้โหกลิ่นใหม่มากพี่น้ำ
กลิ่น
กลิ่นแบบ กลิ่นใหม่อะใหม่เลย อันนี้ก็คือถือว่าเหลืออีกประมาณ 30%นะคะ ก็จะพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาที่ inbox หรือว่า @RegentHomeCar นะคะ
ดูด้านใน
ไฟแนนซ์เรามีบริการทุกที่ ไปถึงทุกธนาคารนะคะ
ว้าว
ทุกธนาคารเรามีไฟแนนซ์ทุกธนาคารเลย แล้วก็ เราจัดได้ทั่วประเทศ แล้วก็ส่งรถได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ
ไปต่อค่ะ
ไปต่อ ไปกันต่อ
น้องแพทไปต่อคันไหนคะ
ไปต่อไปต่อ อ่ะ เป็น Fortuner ดีกว่า
เราไปดู Fortuner
Fortuner คันนี้คันนี้นี้มา
เอาคันไหนกัน
ตัวนี้ปี 19 เรามี
เอาเป็นตัวนี้ก่อนเนาะ
2 ปี เรามี 19 กับ 12 12 มาใหม่ เป็นแต่งแนว TRD ส่วน 19 เนี่ย เป็นรถที่ ในฝันผู้ชายหลาย ๆ คน
เป็นยังไงคะ
ซึ่ง น้องสาวแพทตัวเล็กกว่าแพทมาก ๆ เลยนะ
ค่ะ
เล็กแบบเล็กกระจิตลิ้นเหมือนน้องกอฟฟี่อะ
โอเค
แล้วขับ Fortuner
ว้าว
แพทถามว่าทำไมถึงเลือก Fortuner เขาบอกว่าเขาตัวเล็ก
อ๋อ
เขาต้องการรถที่ใหญ่เพื่อที่จะแบบ protect ตัวเอง แล้วมันเวลามันมองอะมันมองได้ไกล แล้ว option เยอะมากลูกค้า
มันมองได้ไกล
option แบบคือสุดว้าว ดูภายในดิเบาะเห็นปะ
มาดูภายในกันอีกค่ะ
เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะจ๊ะ
ว้าวนี่นะคะเบาะไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ
แค่เบาะสีก็โอ้โห
โอ้โห
กินขาดละ
สวยมากลูกค้า แล้วก็นี่เลย มันจะเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รถครอบครัวแบบขนาดแท้นะคะ บุกน้ำลุยไฟได้หมด เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
ดูเกียร์นะคะ ว้าว แล้วเป็นไงอีกคะน้องแพท
เสร็จเรียบร้อย
ด้านหลัง ดูด้านหลังกว้างมาก
ค่ะ อุ้ย ลืมบอกราคา
ราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะน้องแพท
ขายอะไรอยู่เนี่ย <laughs> คันนี้โปรด้วย โปร 899 899 ก็เหลือพอประมาณเดือนละ14,000นิดๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
จากราคาเดิม
ไม่เยอะ
เมื่อก่อนเราลดเท่าไหร่นะโอ้
9 9 935 หรือ 945 ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เหลือ 899 แล้วนะคะ โปรโมชั่นส่วนลดนะจ๊ะ
โอ้โหไม่มีไม่ได้แล้วไม่มีไม่ได้แล้ว
จุกๆเฮ้ย คันนี้ดีกว่า คันนี้เมื่อกี้ก็ไม่บอกราคา
อ้าวคันนี้เท่าไหร่นะคะ
400,000 455,000 นะคะ
โอ้โหเท่าไหร่นะ
455,000 ถ้าสมมุติว่าจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มนะคะ 100%
คันนี้เท่าไหร่นะคะน้องแพทอีกทีนึง
455,000 จ้า ผ่อนก็ประมาณเดือนละ7,000
ผ่อนประมาณเดือนละ 7,000 นะคะเอามาต่ออีกคันหนึ่ง
ใช่ มาคันนี้ มาอันนี้ อันนี้ อันนี้
เอาคันไหนก่อนเอาคันไหนก่อน
ทำไมเขาไม่ปิดป้ายให้เรา อ๋อ ไม่มีป้ายปิดเลย ทำไงอ่ะ แบ่งๆกันแล้วกันนะลูก
<laughs>
ตัวนี้เป็น Fortuner ปี 12 นะคะ
เป็นปีอะไรนะคะ ปี 12
ตัวที่เข้ามาใหม่เป็นแต่งแนว TRD แล้วก็ได้ล้อ TRD แท้ด้วย นี่ หล่อเท่
ดูไปดูล้อกัน เราไปดูล้อกัน
ล็อตที่แล้วใครไม่ทันนะคะสำหรับปี 12 นะคะ ตัวนี้มาใหม่อีกแล้วนะคะ
ว้าว
แต่ว่าได้ล้อ TRD เพิ่ม
ชุดแต่ง TRD ไหม
ใช่
โอ้โห
ครอบโคมนะคะ จัดเต็มราว rack roll bar บันไดข้างก็มา
ไหนเราไปดูภายในกันค่ะ
แล้วมาดูภายใน ภายในสีครีมอ่ะ มันทำให้รถดูสว่างมากๆ ดูดิ
ว้าว
มันทำให้รถดูสว่างมากๆนะคะ รถนี่คือสภาพดีมาก เบาะหนังแท้หนังเดิม จอ Android เปลี่ยนใหม่หน้าหลังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเนี่ย7ที่นั่งนะคะ ไปได้ทั้งครอบครัวยาวๆเลย ถ้าใครมองว่าตัวปี 19 ราคาสูงไปผ่อนสูงไปนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้ดีกว่า ผ่อนประมาณ 9,000
ข้างในกว้างมาก
กว้างมากและสวยมาก คันนี้นะคะ ลูกค้า inbox มาเลย
แล้วที่สำคัญเราก็ยังมีโปรโมชั่นให้ด้วยใช่ไหมคะคันนี้น้องแพท
ใช่คันนี้รู้สึกว่าแถมฟรีประกันภัย
ว้าว
Fortuner นะคะ แถมฟรีประกันภัย ถัดมา CX3
คันนี้เป็นไรนะคะน้องแพท
คันนี้เป็น CX3 จ้า CX3 นะคะ 2.0 SP นะคะ
ค่ะ
ตัวท็อป
ตัวท็อปเลยใช่ไหม
เลยนะคะแล้วก็
และที่สำคัญคันนี้เป็นอะไรนะ มีสลูปด้วยใช่ไหมคะ
มีสลูปด้วยเหรอ
มีสลูปด้ว
ไม่เห็นเลย อ๋อ นี่ไง
ย
มีสลูปเออใช่เนี่ย อ๋อ ถ้า CX3 ตัวใหม่ไงตัวท็อปเขาจะมีสลูปอ๋อ
ตัวใหม่ค่ะ
โอเค
ใช่ มันเป็นสลูปว้าว
แต่ขอดูหน้าหน่อยเฟ
อ่ะดูด้านหน้า
อ๋อ
ดูแม็ก ดูแม็ก
CX3 ตัวใหม่เขาจะมีซันรูฟตัว minor change
ไม่น่าเชงใช่
ใช่ minor change เขาจะมีซันรูฟล้อ two-tone
ล้อเป็นสี two-tone นะคะ
มีตกแต่งกลับข้างด้วย แบบโครเมียม โอ้โห
แล้วด้านในเป็นไงคะน้องแพท
ใหม่มาก มีจอนะคะ มี cruise control ด้วยนะคะ
ว้าว
โอ้โห
และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ 30,000 โลค่ะน้องแพทใช
จริงเหรอ ไม่ 30,000 โล
่
ขายเท่าไหร่เนี่ย
ใช่
ขาย 500,000 530,000
ค่ะ คันนี้ 535,000 บาท
ตัวนี้เหลือเก็บรอเก็บสภาพอยู่อีกประมาณ 20% จะได้ขายแล้ว
ค่ะ
แต่คือก็ขายได้เลย ถ้าใครจองมาก็สามารถรอนัดรอเลิกรับรถได้เลย ระหว่างจัดไฟแนนซ์แพ็กเก็บได้
<laughs>
2-3 วันนะคะ
นี่ค่ะ
โอเค แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วเราไปต่อคันไหนอีก คันไหนอีกปะ
อันนี้ CAMRY เหมือนกัน เอามานี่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 
อันนี้เป็นเคมรี่เหมือนกันนะคะ
ใช่เหมือนกับคันนู้นที่เป็นฝาแฝดกัน โอ้ยเพมมี่ซิตี้คันหนึ่ง
อ่ะเราไปดูอะไรต่อคะ
โอ้ยคันนี้มีชุดแต่งแล้ว
อันนี้เป็นอะไรนะคะน้องแพท
เลิศ ซิตี้
ว้าว
ซิตี้ชุดแต่งรอบคันอุ้ยเบาะหนังเหมือนกัน
เดี๋ยวดูซิตี้นะคะคันนี้
อุ้ยสวยด้วยอ่ะ
ดูหน้าด้านหน้าว้าว
ตัวนี้ปี 18ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นปี18
ใช่เหรอ
19นะแพท น้องแพท 19คันนี้ เดี๋ยวเราดูปีก่อนนะคะ เราไปดูด้านในกันก่อน ดูด้านในนะคะ ว้าว ด้านใน โอ้โห ขนาดอันนี้ยังแต่งไม่ครบนะคะเนี่ย ดูหน้าจอ อันนี้ยังเก็บงานไม่ครบนะคะ ไงคะ โอ้โห ไม่กริบกริบ
เดี๋ยวแพทดูก่อนนะแป๊บนึง มีใครถามอะไรบ้างไหมพี่น้ำ
ไม่มีเลยวันนี้
จริงเหรอ ทำไมไม่มีใครอยากรู้อะไรเลยอ่ะ
เสียใจจังเลย ไม่มีใครอยากรู้อะไรเลย อุตส่าห์มารายกัน
ตัวนี้เป็น
เป็นปีอะไรคะน้องแพท
ซิตี้ เป็นไหนล่ะมันมาใหม่ด้วยอ่ะ V Plus ปี19สีเทาดำ
49ค่ะ
อ๋อโอเค 395,000 ปี 19นะคะตัวนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ ดูแค่ล้อนะคะ
yeah V Plus เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ
ดูล้อ ใช่ค่ะ เป็นปี 19คันนี้ 399,000 บาท แล้วเราไปต่อคันไหนอีกไหมคะน้องแพท
ไป
ไป
เดี๋ยวเราจะไปละ
เดี๋ยวเราจะไปละ
เดี๋ยวดูดิ
เราเดินไป
นี่ไงสวัสดีค่ะ
พี่สุธี
มอนหมี สวัสดีค่ะ
ไปเราไปต่อ
พี่เขาไม่อยากออกสื่อ
เราดูสาวๆน้องแพทนี่น้องแพทกล้องหน้าละ
<laughs> ตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวเราไปมุมนู้น
แล้วเราไปมุมหนึ่งกัน
มีรถเยอะรถต่อไปที่เราจะไปดูจะเป็นรถไซส์เล็กลงนะคะ
ใช่เราจะไปดูไซส์
ประหยัด
รถที่ไซส์เล็กลง
ผ่อนประหยัดแล้วก็ดูแลมันฉะนั้นง่ายขับขี่คล่องตัว ไม่มีใครถามเลยเหรอไม่มีใครอยากรู้เลยเหรอ
<laughs> ไม่มีใครอยากรู้อะไรเลยใช่ไหม
นี่มาแถวนี้โอ้โห
เราไปดูต่อรถค่ะ
เราไม่เคยเดินมาแถวนี้เลยเนี่ย นี่นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ YARIS
อันนี้เป็นอะไรนะคะ
YARIS ตัวนี้เป็นแฮชแบ็ก G Plus
ว้าว
ตัวนี้ได้ชุดแต่งรอบคันตัวท็อป ชุดแต่งคือมาเลยรอบคันนะคะแล้วก็ ไม่น้อยด้วยไม่แค่50,000 กว่าโลนะคะสำหรับคันนี้
และที่สำคัญคันนี้อะไรคะไมล์น้อยด้วยใช่ไหมคะน้องแพท
ใช่แล้ว
ไมล์ประมาณเท่าไหร่นะคะน้องแพทคันนี้
50,000
ว้าว
50,000ประมาณ 55,000
55,000
ประมาณ55,000
ดูข้างหน้าสวยแค่ไหนดูแค่ข้างหน้าก็โอ้โห ว้าวแล้วเราไปดูด้านในต่อได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะเปิดข้างในดูได้เลย
อันนี้เราจะพาชมด้านในนะคะ
ด้านในจะเป็นเบาะหนังเห็นไหมมีจอนะคะ
ด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำมีจอ
แล้วก็มีจอ
นี่เป็นจอเดิมจาก เดิมเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยทำไม
ด้านจอ
แพทยังอยู่ที่ไอ้นี่อยู่เลยอะ
เอาไปค่ะต่อค่ะน้องแพทเราไปต่อคันไหนต่อมา คันนี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่นะคะน้องแพท
ผ่อนแค่เดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาท
ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเนอะ
ใช่ 6,000 กว่าบาท
เราไปต่อคันไหนต่อคะ
ข้างหลังพี่เลย
น้องแพทอ่ะ
ตัวนี้เป็น Ativ เมื่อกี้เป็นแฮชแบ็กใช่ไหม
เป็น ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เป็น Ativ
เราไปต่อที่ Ativ นะคะ
เดี๋ยว
ตัวนี้
บอกพี่ปุ้ยก่อน ฝากเบอร์ลูกค้าแป๊บนึง
ตัวนี้เป็น Ativ นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2018 นะคะ เป็น YARIS Ativ ดูโฉมหน้า ดูด้านหน้านะคะ ว้าว ด้านหน้าก็สวย ไฟดวงไอไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย รถคันนี้เป็นปีอะไรนะคะ น้องแพท ปี 2018 เนาะ
ตัวนี้ 18
แล้วตอนนี้เราไปดูด้านในกันต่อเนาะ ปี 2018 เราไปดูด้านในนะคะ ดูด้านใน ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ
ตัวนี้มันจะได้ชุดแต่ง พิเศษนะคะ แล้วก็ได้เป็นครีบฉลามด้วยนะคะ แต่ว่าจอไม่มีก็ติดเพิ่มได้ เดี๋ยวนี้คน
ติดเพิ่มได้ใช่ไหม
จอที่มากับศูนย์อะไม่ค่อยมีอะไรเลยอะหมายถึงว่าแบบถึงแม้จะเป็นตัวท็อปจอก็ ไม่ทำอะไรมากไม่ได้ สู้ไปติดเองนะคะ ได้ดู YouTube ดีกว่า ถัดมานะคะเป็น
เราไปดูต่อค่ะ
ALTIS
เอาติด
จริงๆ ALTIS เรามี2คัน
ค่ะ
ALTIS เรามี2คัน เราจะมี 1.8e ด้วยปี 17 300,000 กว่า แล้วก็คันนี้เป็น 1.6G ปี 19 นะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 469,000 ก็ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาท
คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะจริงๆ
ดูนะคะดูนะคะ
ตอนแรกน้องมีสีดำแล้วลูกค้า คือเหมือนแบบยังไงดีอะอยากได้สีขาวแหละ แต่ป้ายทะเบียนดันไปถูกโฉลกกับสีดำก็เลยต้องเอาสีดำไปทั้งๆที่สีขาวอะ
อ๋อ
เขาอยากได้มากๆเพราะสีขาวมันดูแลรักษาง่ายนะคะแล้วมันดูดีอะสีขาวนะลูกค้าหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาอาจจะ เขาจริงๆ ป้ายทะเบียนมันถูกโฉลกกับเขาเขาก็คงได้คันนั้นไปอะไรเงี้ยอุ้ย
เขาคงอยากได้แบบเลขที่ถูกโฉลก
ใช่ภาษีนะลูกค้าปีหน้าเลยนะคะเมษาปีหน้าเลยนะตัวนี้เป็น 1.6G นะคะราคา 469,000 ก็ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาท
ไปต่อค่ะ
ถัดมาจ้า Vios ตัวนี้เป็นหน้าใหม่ปี 18 หน้าใหม่นะคะปี 2018 ขายเท่าไหร่399ไหม โอเค399
399
ก็จะเหลือประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้
และที่สำคัญคันนี้เราก็มีโปรโมชั่น
ก็ นะ ถูกต้องทุกคันนะคะเรามีให้โปรโมชั่นนะคะส่วนลด 30,000 บาทจะเป็นลดตัวรถหรือลดค่าใช้จ่ายอื่นๆก็ได้นะคะหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นแบบว่าโปร0 บาทแถมฟรีประกันภัยอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อก็คือลองต่อรองกันเข้ามาดูที่นี่ค่อนข้างใจดีนะคะโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายคือพูดไปก็เดี๋ยวมันจะแบบเดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปผสมกันแล้วได้เป็น100 อย่างนะคะก็เอาเป็นว่าปรับละกันเนาะก็แต่ว่าสูงสุดอะลูกค้าได้เยอะมากอยู่แล้วนะคะดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ฝากไว้นะคะถัดมา
<laughs> ค่ะ แล้วเรามา มาต่อด้วยคันไหนต่อคะน้องแพท
คันนี้ Brio ที่เพิ่งเข้ามา
ว้าว
คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันเก่าอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คันเก่าเป็นไงคะ
มีพ่อค้าตัดสดไปแล้ว
ว้าว
แล้วเผอิญว่ามีลูกค้าสนใจอยากได้อีกคันหนึ่งนะคะ ก็เลยเอาเข้ามาใหม่ เพราะว่ามันเป็นรถเล็กกระทัดรัดนะคะ ช่วงนี้รถเล็กขายดี ตัวนี้
ค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
ตัวนี้ไม่เท่าไหร่เอ้ไม่ก็น้อยถูกไหมคะ
ไม่ขาย ไม่น้อยไม่น้อย
ปีอะไรนะคะ น้องแพท
ปี 2017 ค่ะ เขาบอกว่าคันนี้รถแคบไม่แคบเลย พี่น้ำเชื่อมมาดู
พี่น้ำเชื่อมมาดูป่ะ เราไปดูกัน
พี่น้ำเชื่อมพี่น้ำเชื่อม หวานหยดย้อย
เป็นยังไงคะน้องแพท
ฮะ ไม่แสนโอ้ย299เองอะ
มาละ ราคาเท่าไหร่นะคะคันนี้
299
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
299
<laughs> ป่ะเราไปดูด้านในกัน
299,000 แล้วแบบ ลูกค้าซื้อสดก็ได้อ่ะ ซื้อสดก็ได้นะคะ
ราคาย่อม เยามากแต่ไม่ย่อมเยานะคะ
โอ้ยยอม
ภายในเป็นไงคะ
ดูดิภายในคือสวยมากนะคะ
โอ้โห
แล้วติดฟิล์มอะไรให้เรียบร้อยนั่งสบายนะคะ
ติดฟิล์มให้เรียบร้อย
ไม่แคบไม่แคบอย่างที่ทุกคนคิด ภายนอกเขาอาจจะตัวเล็ก แต่ว่าภายในคือกว้างขวางมากนะคะ ก็ประมาณไซส์เดียวกับพวก YARIS แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ
ดูด้านหลัง
สวิฟอ่ะ
ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง อ่ะ เรามาเปิดดูด้านหลัง เวลาเราจะขนของด้านหลังก็มีนะคะ ด้านหลังเราก็เปิดได้
ที่เราเปิดยังไงวะหนูลืมแล้ว
เปิดได้ไหมน้อง
หนูลืมแล้วอ่ะ
แพท
หนูลืมแล้วว่าหนูกดยังไง
เปิดด้านหน้าไหม
อ๋อต้องไปกดข้างหน้าวะ
ใช่ปามาแล้วน้องแพทเราไปกดด้านหน้า
โป๊ะปะตลอดเลย
<laughs> ได้แล้วค่ะ เราไปดูน้องแพทเปิดให้ดู
นี่ เนี่ยน่ารักออกเห็นปะ
เห็นไหมโอ้โหเบาะ
มีที่ใส่ของแล้วดูกว้างปะดูกว้างจริงเหรอโอ้โหติดฟิล์มไม่ใหม่ด้วย
กว้าง กว้างมาก ถ้าเราอยากมาเราจะใส่ของขนของแล้วก็สามารถปรับเบาะพับลงได้อีก
พับไปเลยพับไปเลยค่ะพับไปเลย
ดูความกว้าง ตอบโจทย์สำหรับน้องผู้หญิงด้วยที่สำหรับใช้รถเพิ่งหัดขับรถด้วยนะคะ
ต้อง แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ผ่อนเบาๆอ่ะ
คันนี้ ผ่อนเบาๆ เท่าไหร่นะคะน้องแพท
290,000
<laughs> ไม่มีไม่ได้แล้ว
อยากได้
ไม่มีไม่ได้แล้ว 290,000 เอง
แล้วกำลังแรงเครื่องเขาดีนะแรงม้าเขาดีนะเขาสี่สูบนะ
อ๋อ คันนี้เป็น 4 สูบ
เครื่องใหญ่กว่าพวก YARIS อีกอะแล้วราคาแค่290,000ซื้อสดก็ได้
<laughs>
ใช่ปะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นอีกเนาะ
โอเค
ส่วนลด โอ้โห
30,000
อีก 30,000 บาท
เอาไปดีลดไปอีกแล้วเหลืออะไรอะ
ลดเหลือเท่าไหร่นะ
269
โอ้โห ว้าว
โอ้โห ขายได้เลยเนี่ย
<laughs>
โอเคถัดมานะคะเป็น Honda Jazz ค่ะคันนี้นะคะเป็นปี 2020 นะคะ 475,000 อุ้ยไม่ก็น้อยนะ ไม่แค่ 70,000 เองอ่ะลูกค้า
ไม่เท่าไหร่นะคะ
ไม่ 70,000 แล้วได้ตัวท็อปเอ้ยแล้วได้ชุดแต่งรอบคันไปเลย
โอ้โหเป็น คันนี้เป็นตัวท็อปด้วยใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ถึงตัวท็อปแต่ว่าได้โอ้ยล้อแม็ก
ดูไหนไหนเราไปดูล้อกัน
ล้อแม็กได้ล้อแม็ก
โอ้โห
อือหือ
ว้าว แม็กแต่งให้พร้อม
สวยเลย สวยเลยสวยเลย
ดูด้านหน้า
เลิศ
เลิศค่ะ เลิศค่ะ คันนี้เลิศค่ะ
อ่ะ
ยังไงก็เลิศค่ะน้องแพทต่อเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะก็400,000นะคะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
475,000 ก็ผ่อนประมาณ
75,000 บาท
7,000 กว่าบาท ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาท
ค่ะ
ก็ใครให้ใคร เดี๋ยวเอามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่งสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ช่วงนี้ได้รับส่วนลดสูงสุด 30,000 นะคะเราจะมีโปรโมชั่นฟรีค่าดำเนินการ ฟรีจัดโอน ฟรีประกันภัยนะคะ แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษเนาะแล้วก็มีอะไรอีกอะส่งรถฟรีนะคะ เราส่งรถได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลยนะคะไฟแนนซ์เรามีบริการทุกสถาบันการเงินชั้นนำทั่วที่เขาใช้กันอะเราก็มีหมดนะคะนำอะที่เป็นธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือแค่เตรียมเอกสารอย่างเดียว เดี๋ยวไฟแนนซ์จะเข้าไปรับเสร็จนะปุ๊บแล้วก็ตรวจสอบปุ๊บเอารถไปส่งหรือจะขึ้น
มีคนคอมเมนต์เข้ามา แต่ไม่ใช่ภาษาไทยอะค่ะ เป็นภาษา อันนี้เรามาดูกันน้องแพท ลูกค้าอยากได้รถใช่ไหมคะ
ลูกค้า inbox มาทีนะคะลูกค้าน่าจะเป็นคนลาวใช่ไหม
ลูกค้า inbox ลูกค้า inbox มาได้เลยนะคะ ทางเรา
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวแพทจะไปแล้วก็ฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าอ่ะกลับกล้องดีกว่า
กับกันดีกว่า
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแพทกับพี่น้ำเชื่อม ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากออกรถนะคะ ที่นี่เรารับประกันคุณภาพรถแน่นอนนะคะ ทุกคันเรามี inspection มีรายงานการตรวจสภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าซื้อที่ไหนไม่มั่นใจต้องมาซื้อที่รีเจนนะ
ใช่ค่ะ
คือเรามีลูกค้าต่อเนื่องค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเราขายมานานนะคะ ลูกค้าคือเราดูแลรักษารถได้ค่อนข้างดีนะคะ เก็บงานให้ด้วยโปรโมชั่นก็โดนใจลูกค้านะคะ อยู่กันมานาน เราร้านเราอยู่ที่ไหน
ร้านเราอยู่ตลิ่งชันราชพฤกษ์นะคะ
ใช่ค่ะ เราอยู่ระหว่างราชพฤกษ์ซอย 8 กับซอย 10 นะคะ หรือว่าจริงๆ search รถมือ2 RegentHome Car ยังไงก็เจอปากน้ำกระโจมทอง 15 นะคะ เป็นพื้นที่ของเราเองนะคะ มีรถประมาณ 50 กว่าคัน 50-60 คันเลยนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ ลูกค้าสามารถ test รถภายในโชว์รูมเราได้เลยนะคะ
และที่สำคัญเวลาถ้าเกิดอยากติดต่อมาก่อนนี่เราโทรเข้าเบอร์อะไรนะคะน้องแพท
0894588661 ค่ะ หรือว่าจะ@RegentHomeCar นะคะ หรือจะ inbox มาก็ได้นะคะ ลูกค้าเราก็ยินดีตอบมีน้องแอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยากจะบอกว่าโปรโมชั่นเราไม่เหมือนใครแน่นอน เรามีโปรหลังบ้านด้วยแต่ถ้าใครสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ inbox เข้ามาเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย มืดมากนะคะ เดี๋ยวฝนกำลังจะตกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่
ฝนกำลังจะตกแล้ว
ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นเวรใครนะคะ วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย มีแค่คนเดียวเข้ามาดู